ใครที่ทำเนื้อทอดแล้วเหนียวเคี้ยวยากได้เนื้อดีปรุงสุดฝีมือทอดแล้วยังเหนียวบางทีมันขึ้นอยู่กับวิธีการทอดนี่แหละครับลองเอาสูตรนี้ไปทำทานดูไม่ลองไม่รู้เดี๋ยวจะหาว่ามีดีแล้วไม่บอกกันครับ วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อติดมันเล็กน้อยนะครับหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ครับ เราก็จะมาเริ่มหมักกันเลยกระเทียมกับพริกไทยตำรวมกันให้ละเอียด เกลือป่นครับ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แป้งมันครับแป้งมันนี่แนะนำเลยนะครับจะทำให้เนื้อเรานุ่มนะครับนุ่มเด้ง แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะมากครับก็น้ำเปล่าครับน้ำธรรมดานี่แหละครับ เสร็จแล้วก็นวดครับ นวดจนน้ำเครื่องปรุงน้ำเปล่าที่เราใส่ไปแห้งเข้าในเนื้อหมดนะครับ เวลาเราทำเนื้อทอดเนี่ยครับเนื้อจะนุ่มหรือจะเหนียวเนี่ยขึ้นอยู่กับ 2-3 ส่วนก็คือเนื้อที่เราเลือกใช้นะครับ ก็ให้เป็นเนื้อติดมันให้เป็นเนื้อดีหน่อยนะครับวิธีการหมัก แล้วก็ที่สำคัญสุดเลยครับก็คือวิธีการทอด ได้เนื้อดีหมักดีแต่ทอดไม่เป็นนี่ก็ไม่นุ่มนะครับ พอน้ำแห้งแล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยน้ำมันงานะครับ ถ้าใครไม่มีน้ำมันงาก็ใช้เป็นน้ำมันพืชได้ครับอันนี้ช่วยบล็อกเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็เพิ่มความหอม หรือใครจะใส่เป็นเหล้าจีนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝาหรือว่าแรปไปแช่ตู้เย็นนะครับ แช่ช่องธรรมดานะครับ อย่างน้อยสัก1 ชั่วโมงครับ นะครับตอนนี้ผมหมักเนื้อมาได้ชั่วโมงหนึ่งครับ ก่อนจะทอดเราก็คลุกเคล้าอีกสักรอบนะครับ วันนี้จะใช้หม้อในการทอดนะครับตั้งหม้อให้ร้อนก่อนแล้วก็ใส่น้ำมันครับ วิธีทอดเนื้อให้นุ่มนะครับเราจะทอดเนื้อด้วยไฟอ่อนๆให้เนื้อสุกก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปเร่งไฟในช่วงท้ายวิธีนี้จะทำให้เนื้อนุ่มแล้วก็ไม่เหนียวนะครับถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยรอให้น้ำมันร้อนจัดแล้วเราใส่เนื้อเนี่ยเนื้อมันจะหดตัวนะครับใส่เนื้อเลยครับ เราจะใช้วิธีทำให้เนื้อสุกด้วยความร้อนต่ำนะครับ ไอ้นี้วิธีนี้เนี่ยคือเขาใช้มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับใช้มานานแล้วนะครับ แต่หลายคนไม่รู้ครับ ไม่ว่าจะทอดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้หรือว่าทอดเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับใช้วิธีนี้ได้เลย เดี๋ยวจะมีหลายคนบอกว่าจะอมน้ำมันนะครับมันไม่อมนะครับเพราะว่าเราจะไปไล่น้ำมันออกในช่วงท้ายครับเราค่อยๆให้น้ำมันมันร้อนขึ้นมานะครับน้ำมันร้อนขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อยเนื้อมันจะไม่หดตัว แล้วมันจะทำให้เนื้อค่อยๆสุกค่อยๆสุกนะครับจนสุกถึงด้านใน แต่ถ้าต้องการเนื้อนุ่มหมูนุ่มนี่ใช้วิธีนี้ได้เลยครับสำหรับเนื้อสดนี่เราทอดให้นุ่มนะครับถ้าทอดให้กรอบเนี่ยยากครับถ้าทอดให้กรอบนี่ต้องเป็นเนื้อแดดเดียวอะไรประเภทนั้นนะครับถ้าเราต้องการชอบทานเนื้อกรอบๆให้ทำเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับ ซึ่งใน ผมทำคลิปไว้อยู่แล้วนะครับเนื้อแดดเดียวนะครับเพื่อนๆลองไปดูได้หาดูได้ในช่องนะครับตอนนี้ในน้ำมันนี่ค่อยๆเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มจะเดือดแล้ว ครับพอมันเดือดมีฟองแบบนี้เราช้อนออกนะครับ หลังจากที่ว่าน้ำมันเริ่มเดือดขึ้นมานะครับผมก็เร่งไฟเป็นกลางค่อนอ่อนนะครับทอดมาได้สักพัก เราเร่งไฟเป็นกลางค่อนไปแรงครับเพื่อที่จะไล่น้ำมันนะครับ หลังจากเร่งไฟแล้วก็ทอดมาสักพักนะครับ จนน้ำมันเนี่ยครับสังเกตว่าน้ำมันมันเริ่มใสแบบนี้ครับ เนื้อก็สุกพอดีครับนี่ครับเหลืองอ่อนๆแบบนี้ครับ ขนาดกำลังดี เราก็ตักพักได้เลยนะครับ หอมน่าทานมากครับ เนื้อทอดนุ่มๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดูครับขออนุญาตใช้มือนะครับ รสชาติกลมกล่อมลงตัวมากครับนุ่มกำลังดีครับไม่ถึงกับนุ่มแบบละลายไม่ใช่แบบนั้นนะครับทานกับข้าวสวยทานกับข้าวเหนียวได้หมดครับสำหรับผมวันนี้ทำเป็นกับแกล้มนะครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ